เก็บยังไงเก็บตอนไหนทำไงต่อฟ้าทะลายโจรสมุนไพรไทยสู้ภัยเวลัสฟ้าทะลายโจรนต้นโตประมาณ110วันเริ่มเก็บกินได้สารแอดโกรกัฟไลจะสูงสุดเมื่อดอกเริ่มออกเราตัดตั้งแต่ยอดลงมาเหลือช่วงล่างไว้5-10เซนให้ต้นได้แตกยอดใหม่ใบสดนำมาทานได้หลายวิธีสายแข็งล้างสะอาดแล้วกินสด สายขมตากใ้แห้งให้ผ้นแดดใส่น้ำร้อนจิบแบบชา้าสายอ่อนจากใบแห้งบดเป็นผงผสมน้ำพึ่งปั้นกลมเป็นลูกกล้อนสายแบลวคนำผงใส่แคปซูลเก็บไว้ทานที่สำคัญใช้เมื่อมีอาการเท่านั้นดูแลตัวเองดูแลกันและกันรวมพลังรับมือสู้ภัยโควิด together we can